สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอหัวข้อเรื่อง Information Security Risk ISO IEC สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า และ ISO สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ซึ่งมีสมาชิกในกลุ่มดังต่อไปนี้ นางสาวยุสมานีเจมิ นางสาวซานี หะยีฮามะ และนางสาวฮับซอกอาเสาะค่ะ
ค่ะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ Information Security กันเลยนะคะ Information Security คือผลที่เกิดขึ้นจากการใช้ระบบของนโยบาย หรือระเบียบปฏิบัติที่ใช้ในการพิสูจน์ทราบ ควบคุม และป้องกันการเปิดเผยข้อมูล โดยไม่ได้รับอนุญาต ไอ เอส โอ มาจากคำว่า International Standardization and Organization มีชื่อว่าองค์การมาตรฐานสากล หรือองค์การระหว่างประเทศว่าด้วยการมาตรฐาน ก่อตั้งเมื่อปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก หรือ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มีสำนักงานอยู่ที่กรุงจีนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ต่อไป ไอ อี ซี มาจากคำว่า International Electrotechnical Commission มีชื่อว่า คณะกรรมาธิการระหว่างประเทศว่าด้วยมาตรฐาน สาขาอิเล็กโทรเทคนิค เป็นองค์กรอิสระที่เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อ พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำมาตรฐานระหว่างประเทศทางด้านไฟฟ้า อิเล็กทรออิเล็กทรอนิกส์ และกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง นอกจากนั้นยังดำเนินการจัดทำระบบการตรวจประเมินเพื่อการรับรองคุณภาพให้กับมาตรฐานของ ไอ อี ซี การเป็นสมาชิก ไอ อี ซี จะต้องมีการจัดตั้งคณะกรรมการแห่งชาติของประเทศ แต่ละประเทศจะมีคณะกรรมการแห่งชาติได้เพียงคณะเดียว
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการบริหารความเสี่ยง สำหรับกระบวนการในการบริหารความเสี่ยง Process ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ สองพัน ปี สองพันเก้า มีขั้นตอนที่สำคัญของการบริหารความเสี่ยงดังนี้ หนึ่ง ก็คือการสื่อสารและก็การให้คำปรึกษา Communication and Consultation สอง การกำหนดวัตถุประสงค์ ขอบเขต และสภาพแวดล้อม Establish the context สาม การประเมินความเสี่ยง Risk Assessment การประเมินความเสี่ยงก็จะแบ่งเป็นสาม สามข้อย่อย ก็คือ หนึ่ง การระบุความเสี่ยง Risk Identification สอง การวิเคราะห์ความเสี่ยง Risk Analysis สาม การประเมินความเสี่ยง Risk Evaluation สี่ ก็จะเป็นการจัดการความเสี่ยง Risk Treatment ห้า การติดตาม ตรวจสอบ และการทบทวนความเสี่ยง Monitoring and Review ค่ะ รูปนี้ก็จะเป็นแผนภาพการบริหารความเสี่ยง ซึ่งการทำงานจะมีอยู่ ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง Communication and Consultation ก็คือการสื่อสารและการให้คำปรึกษา เป็นการบอกกล่าวให้แก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกองค์กร รวมถึงการให้คำแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอนและการบริหารความเสี่ยง เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการตัดสินใจดำเนินการบริหารความเสี่ยง และทราบถึงความจำเป็นขอบเขตการดำเนินงาน โดยมีการสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความเข้าใจในแนวคิด หลักการ และวิธีปฏิบัติที่ตรงกัน ตลอดจนสามารถวิเคราะห์และจัดการความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนที่สอง Establish the context ก็คือการกำหนดสภาพแวดล้อม เป็นการระบุสภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและภายในขององค์กร ที่มีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับองค์กร ทำให้เกิดผลกระทบต่อองค์กร จึงนำไปสู่กระบวนการบริหารความเสี่ยง การกำหนดสภาพแวดล้อมภายนอกหมายถึง องค์ประกอบต่างๆ ที่อยู่ภายนอกองค์กร ที่มีอิทธิพลต่อความสำเร็จในวัตถุประสงค์ขององค์กร ซึ่งการทำความเข้าใจในสภาพแวดล้อมภายนอกองค์กร จะช่วยสร้างความมั่นใจได้ว่าผู้ที่มีส่วนผู้ที่มีส่วนได้เสียขององค์กร รวมถึงวัตถุประสงค์ของผู้ที่มีส่วนได้เสียนั้นๆ ได้รับการนำมาพิจารณาเพื่อกำหนดเกณฑ์ความเสี่ยง ส่วนการกำหนดสภาพแวดล้อมภายในก็จะหมายถึงสิ่งที่อยู่ภายในองค์กร ซึ่งมีอิทธิพลต่อความสำเร็จของวัตถุประสงค์ขององค์กร โดยกระบวนการบริหารความเสี่ยงจะต้องสอดคล้องในทิศทางเดียวกันกับวัฒนธรรม กระบวนการและโครงสร้างขององค์กร ต่อไปขั้นตอนที่สาม Risk Assessment เป็นการประเมินความเสี่ยง โดยจะประกอบด้วยกระบวนการหลัก สาม ประการ ดังนี้ หนึ่ง Risk Identification ก็คือการระบุความเสี่ยง องค์กรจะต้องทำการระบุถึงแหล่งที่มาของความเสี่ยง ซึ่งและระบุปัจจัยเสี่ยงตลอดจนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ เหตุการณ์และสาเหตุ รวมถึงผลที่จะตามมา เป้าหมายของขั้นตอนจะเป็นการจัดทำรายการความเสี่ยงจากเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความสำเร็จของวัตถุประสงค์ที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น เกิดความล้มเหลวหรือลดระดับความสำเร็จลง ทำให้ความสำเร็จเกิดการล่าช้า สอง Risk Analysis เป็นการวิเคราะห์ความเสี่ยง การวิเคราะห์ความเสี่ยงจะเป็นข้อมูล เพื่อใช้ในการประเมินความเสี่ยง และการตัดสินใจในการจัดการกับความเสี่ยง โดยการพิจารณาถึงผลกระทบและโอกาสในการเกิดความเสี่ยง ค่ะ ต่อไป สาม Risk Evaluation ก็คือการประเมินความเสี่ยง เป้าหมายของการประเมินความเสี่ยงจะบ่งบอกถึงระดับความสำคัญ Degree of Risk ของความเสี่ยง ซึ่งเป็นสถานะของความเสี่ยงที่ได้จากการวิเคราะห์ผลกระทบและโอกาสของแต่ละปัจจัยเสี่ยง ซึ่งแบ่งเป็นระดับ เช่น สูง ปานกลาง ต่ำ องค์กรจะเป็นผู้พิจารณาระดับความสำคัญของความเสี่ยง เพื่อนำมาดำเนินการจัดการความเสี่ยง ค่ะ ต่อไป ขั้นตอนที่สี่ Risk Treatment เป็นการจัดการความเสี่ยง แนวทางในการจัดการความเสี่ยงประกอบด้วย การหลีกเลี่ยงความเสี่ยง การลดความเสี่ยง การแบ่งปันความเสี่ยง การยอมรับความเสี่ยง และก็ต้นทุนในการจัดการความเสี่ยง การหลีกเลี่ยงความเสี่ยง Risk Avoidance เป็นการเลี่ยงกิจกรรมที่เป็นสาเหตุนำมาซึ่งความเสี่ยง โดยการตัดสินใจที่จะไม่เริ่มต้นหรือดำเนินการต่อไปในกิจกรรมที่เกิดความเสี่ยงขึ้น ซึ่งจะมีผลกระทบต่อองค์กร อย่างเช่น การหยุดดำเนินการ การยกเลิกโครงการ หรือการมอบให้ผู้บริผู้บริการภายนอกเป็นผู้ดำเนินการแทน สอง Risk Reduction การลดความเสี่ยง เป็นการลดความถี่หรือโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยง ลดผลกระทบหรือความเสียหายที่จะเกิดขึ้น โดยการควบคุมภายในหรือปรับปรุง เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงการบริหารงาน เพื่อช่วยลดโอกาสที่จะเกิดความเสียหาย หรือลดความเสียหายค่ะ ต่อไป Risk Sharing การแบ่งปันความเสี่ยง เป็นการกระจายหรือถ่ายโอนความเสี่ยงให้หน่วยงานอื่น ทั้งภายในและภายนอกองค์กร ค่ะต่อไป Risk Acceptance ก็คือการยอมรับความเสี่ยง เป็นความเสี่ยงที่หน่วยงานสามารถยอมรับได้เนื่องจากเป็นภารกิจหลักของหน่วยงานที่ต้องปฏิบัติ หรือความเสี่ยงนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นน้อย และผลกระทบจากความเสี่ยงมีไม่มาก ค่ะสุดท้ายก็จะเป็นต้นทุนในการจัดการความเสี่ยง การจัดการความเสี่ยงจะต้องเปรียบเทียบต้นทุนค่าใช้จ่ายในการจัดการกับผลที่คาดว่าจะได้รับว่าคุ้มค่าหรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้นทุนค่าใช้จ่ายในการจัดการความเสี่ยงต้องไม่สูงกว่าผลที่จะได้รับ ค่ะสุดท้ายขั้นตอนที่ห้า Monitor and Review ก็คือการติดตามตรวจสอบ และการทบทวนความเสี่ยง องค์กรจะต้องจัดให้มีการเฝ้าติดตาม ตรวจสอบ และทบทวนไว้เป็นหนึ่งในกระบวนการบริหารความเสี่ยง โดยจะต้องมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ และกรอบเวลาในการดำเนินการไว้อย่างชัดเจน ทั้งนี้การเฝ้าติดตาม ตรวจสอบ และทบทวน จะต้องครอบคลุมในทุกๆส่วนของกระบวนการบริหารความเสี่ยงค่ะ ค่ะสำหรับการบริหารความเสี่ยงก็มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
I English Jasmani.